วันเสาร์นี้ก็ตรงกับวันเด็กแห่งชาติแล้วนะครับ ทางรัฐบาลเองเขาก็มีกิจกรรมนะครับส่งเสริมเรื่องของเด็กๆ
ค่ะ
และก็เยาวชน หนึ่งในนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการมอบรางวัลนะครับให้กับเยาวชนน้องๆที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็มีการให้โอวาทด้วยบนเวที
ค่ะ
บนเวทีเองเนี่ยก็ไปสังเกตสังการพลเอกประยุทธ์ ใช้คำพูดแทนตัวเองเนี่ยว่าผมนะปกติอาจจะแบบพูดแบบเวลาเจอเด็กๆอ่ะใกล้ชิดใช่ไหมจะเรียกแทนตัวเองว่าลุง
อืม ลุง ใช่
หรือว่าจะมีการหยอกล้ออะไรต่างๆ ส่วนนี้ครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นหลังจากที่เสร็จสิ้นการมอบรางวัลให้โอวาทอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับที่บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยครับก็จะมีผู้ปกครองของน้องๆเนี่ยมาขอถ่ายเซลฟี่คุณครูอาจารย์ที่พาน้องๆมารับรางวัลอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
น้องๆก็สนใจนะครับสนใจพลเอกประยุทธ์สนใจนายกอ่ะ
ก็ขอเซลฟี่นะ
ใช่แต่ทีเนี้ยนักข่าวเขาไปจับสังเกตว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยรอบนี้สีหน้านิ่งนะครับ แล้วก็สงวนท่าทีไม่พูดคุยหยอกล้อเหมือนกับครั้งก่อนๆก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าเป็นเพราะเกรงว่าอาจจะถูกร้องเรียนหรือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าก็เลยระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับก่อนเดินทางกลับขึ้นรถนะครับพลเอกประยุทธ์ก็หันมาทำสัญลักษณ์ I love you ให้กับกลุ่มเด็กๆก่อนที่จะ เดินทางกลับออกจากทำเนียบรัฐบาลไปนะครับ
ค่ะ เออ
ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยถึงขั้นบอกว่า
นิ่งจริงๆนะ
<laughs> ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยถึงขั้นบอกว่าไปถามเลยนะ
อืม
ว่าโอ้ได้เจอพลเอกประยุทธ์ได้ถ่ายภาพคู่กันแล้วเป็นอย่างไรบ้างผู้ปกครองยังสะท้อนเลยอะว่าเออท่านไม่คุยนะวันนี้
<laughs> ปกติก็จะต้องมีการพูดคุยแบบเป็นกันเองทำสัญ่ลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทายพูดคุยใช อืมอืมอืม
แต่เมื่อวานนี้คือถ่ายรูปแล้วก็แบบหน้านิ่งจริงๆนะ
ครับ
อืม ก็แตกต่างจากวันเด็กทุกปีค่ะที่
ครับ
จัดที่ทำเนียบปกติก็จะมีความเป็นกันเองมากกว่านี้ ทีนี้คุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือบิ๊กป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อวานนี้เนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับเด็กๆเหมือนกันนะคะ คือเมื่อวานนี้ทางด้านของพลเอกประวิตรได้เข้าไป พูดคุยกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทยที่เข้าเยี่ยมคารวะนะคะ แล้วปรากฏว่าก่อนเดินทางกลับอะค่ะมีครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมเขาเดินทางมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาล ก็คือครอบครัวของน้องกัญญาวัยแปดขวบนะคะ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนโฮมสคูลค่ะ เนี่ยก็มาถ่ายรูปกับบิ๊กป้อมนะ และระหว่างที่ถ่ายรูปอะค่ะ สังเกตบิ๊กป้อมเนี่ยยิ้มแย้มอารมณ์ดีเลยนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกับน้องกัญญาอย่างเป็นกันเอง จากนั้นน้องกัญญาก็พูดให้กำลังใจบิ๊กป้อมค่ะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ขณะที่ผู้ปกครองของน้องกัญญาก็บอกว่าดีใจมากเลยที่ได้ถ่ายรูปคู่กับลุงป้อม แล้วก็อยากจะถ่ายรูปคู่กับลุงตู่เหมือนกัน แต่ยังไม่มีโอกาสเลย จากนั้นนะคะ นี่ผู้สื่อข่าวก็พูดแซวบอกว่าเด็กๆตรงนี้ก็อยากจะถ่ายรูปกับลุงป้อมเหมือนกันนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะบิ๊กป้อมก็ยิ้มแย้มแล้วก็พูดแบบติดตลกอะค่ะ บอกเด็กที่ไหนล่ะแก่ๆกันหมดแล้ว ก็หมายถึงนักข่าวอะ
อืม
เด็กที่ไหนอะแก่กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วท่านก็เดินทางขึ้นรถไปอารมณ์ดีเลยนะ
อืม
คืออารมณ์เนี่ยแตกต่างจากบิ๊กตู่เลยนะคะ
อา
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่แบบอ่ะยังมีความเป็นกันเองพูดคุยยิ้มแย้ม แต่บิ๊กตู่เนี่ยนิ่งเลยนะเมื่อวาน